Record โอเค นะครับ วันนี้เราจะมา เริ่มเรียนกันเรื่องพื้นที่ของสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เมื่อวานเราเรียนความยาวรอบรูปไปแล้ว ความยาวรอบรูปก็คือความยาวที่มันอยู่รอบๆของรูปสี่เหลี่ยมถูกไหม แต่ว่าวันนี้เราจะหาสิ่งที่อยู่ข้างในแล้วว่ามันมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ พื้นที่ ของ สี่เหลี่ยมมุมฉาก พื้นที่ของสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก่อนที่เราจะดูวิธีหาพื้นที่นะ เรามาดูหน่วยของมันก่อนนะ หน่วยของพื้นที่ หน่วยของพื้นที่นะครับ เมื่อวานเราเรียน ความยาวรอบรูปหน่วยก็จะเหมือนกับความยาวทั่วไปใช่ไหม เป็นซมแบบนี้ หรือว่าเป็นนิ้ว เป็นเมตร อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้ามีคำว่าพื้นที่ขึ้นมาแล้ว จะต้องเติมคำว่าตารางเข้าไป เป็นตาราง เซนติเมตร ตารางนิ้ว หรือว่าตารางเมตร โอเคไหม ถ้าเป็นความยาวรอบรูปจะหน่วยจะมีแค่ ตัวความยาวอย่างเดียวนะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นความยาวรอบรูปนะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ จะมีคำว่าตารางเพิ่มขึ้นมาด้วย เสมอ โอเคไหม
ไม่ว่าชะเลย
โอเค ถ้าพูดถึงพื้นที่ต้องมีคำว่าตารางนะครับ ถ้าเป็นความยาวธรรมดาก็ไม่ต้องมีคำว่าตาราง โอเคนะ อันนี้เป็นหน่วยของมันนะครับ ทีนี้ เรามาดูตาราง มาดูพื้นที่กัน วันนี้เราจะเรียนการหาพื้นที่โดยใช้ การนับเป็นช่องก่อนนะครับ การหาพื้นที่จะมี2แบบนะ แบบที่1คือ ใช้ตาราง1หน่วย ก็คือนับเป็นช่อง เดี๋ยวจะเรียนกันวันนี้นะ ใช้ตาราง1หน่วยนะครับ และแบบที่2คือการใช้สูตร แต่วันนี้เราจะเรียนข้อ1ก่อนนะ การใช้สูตรเดี๋ยวเรียนอาทิตย์หน้านะครับ โอเค มาดูตัวอย่างเลย เรื่องนี้ง่ายๆนะครับ ตัวอย่างที่1 เดี๋ยวครูวาดรูปสักครู่ สมมุติมีสี่เหลี่ยม มาให้หนึ่งอัน อ่ะสี่เหลี่ยม รูปร่างประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรลูก จำได้อยู่ป่ะ
จัตุรัส จัตุรัสค่ะ
จัตุรัสนะครับ
จัตุรัสครับ
แต่ว่าอันนี้ ครูอาจจะวาดไม่เป๊ะมากนะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นจัตุรัสละกันนะครับให้รู้กันนะ อ่ะ จัตุรัสสมมติครูกำหนดให้ด้านขวานี้ยาว4นิ้ว แบบนี้นะ ทบทวนก่อนถ้าด้านขวายาว4นิ้วในเมื่อเป็นจัตุรัสนะครับด้านล่างก็จะยาวเท่าไหร่เหมือนกัน
4 นิ้วค่ะ
ด้านซ้ายกี่นิ้ว
นิ้ว 4 นิ้ว
ด้านซ้ายก็4นะครับแล้วก็ด้านบนก็
4 นิ้ว
4หมดเลยนะครับเพราะว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านต้องเป็นไงกันหมดเลย
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้างขวา4นิ้วข้างบนก็4นิ้วนะครับเขียนไว้ก่อน วิธีการก็คือ การใช้ตารางหนึ่งหน่วยก็คือให้เราตีตารางขึ้นมาก่อนถ้าความยาวมันเป็น4นิ้วถูกไหมให้เรา
น้ำอมฤตใกล้หมดแล้ว
ขีดเส้น3เส้น กะกะเอานะ
เราจะกินแล้วโอ้ยก็กิน
เพื่อแบ่งเป็น4ช่องนะครับ1 2 3แบบนี้ เห็นไหมว่ามันจะแบ่งเป็น4ช่องละ1แบบหนึ่ง นี่เห็นไหม1 2 3 4แบ่งเป็น4ช่องเห็นป่ะ แนวตั้งก็เหมือนกันแนวตั้งเป็น4นิ้วเราก็ ขีด3ทีเพื่อแบ่งเป็น4ช่องเหมือนกันนะครับ กะกะเอานะ1 2 3ช่องอาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไร เราแบ่ง ออกเป็น4ช่อง1 2 3 4เห็นไหมมีใครงงมั่ง ไม่งงนะอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรารู้ความยาว ของมันว่าเป็น4นิ้วถูกไหม
เต็มไปหมดเลยอะมีสี่ทุกอันเลยอะ
อ่ะ เราแบ่งเรารู้ความยาวเป็น4นิ้วนะครับเราก็เลยจะแบ่งเป็น4ช่อง1 2 3 4ช่องแบบนี้นะโดยการขีด3ทีนะครับ ข้างบนก็เหมือนกัน เราแบ่งเป็น4ช่อง1 2 3 4แล้วเราก็ขีดลงมา ทีนี้พอเราขีดทั้งข้างบนข้างขวาแล้วเราจะเห็นว่ามันจะเกิดช่องขึ้นถูกไหม วิธีการก็คือให้เรานับเลยว่ามีกี่ช่องอ่ะทุกคนนับซิว่ามีกี่ช่อง ช่องทั้งหมดมีกี่ช่อง
16 ช่องค่ะ
นับยัง
16 ช่องค่ะ
อ่ะ มานับพร้อมกันก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7
16 ช่องค่ะ 6 7 8
8 9 10 11
9 11
12
2 16 ค่ะ
3 14 15 16
16 ช่อง
เพราะฉะนั้นพื้นที่ ก็จะเท่ากับ16
6
แต่ว่าครูสอนแล้วว่าถ้าเป็นพื้นที่ต้องมีคำว่าอะไรขึ้นก่อนคำว่านิ้ว
ตาราง16 นิ้ว
ตารางนิ้วครับ
ตารางนะครับ ตารางอะไรก็ดูจากโจทย์ข้อนี้ข้อนี้เขาบอกมาว่า4นิ้วใช่ไหมตารางก็ต้องเป็นตารางนิ้ว
นิ้ว
โอเคเสร็จแล้วหนึ่งข้อแบบนี้ ง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายค่ะ
ง่ายเนาะ อ่ะ
ค่ะ
โอเค ขออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับวันนี้อยู่กันแป๊บเดียวว่าเรื่องนี้ง่ายนะครับ
พี่สั่งก็จะตัวที่ดี
ยางลบ สักครู่นะครับ ขยับลงมาหน่อย
สวัสดี
ต่อไปตัวอย่างสอง ตัวอย่างสอง ครูจะวาดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม สี่เหลี่ยมลักษณะนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไร รูปร่างประมาณนี้
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ผ้า
โอเคนะครับ
ค่ะ
แต่รอบนี้เดี๋ยวครูจะไม่กำหนดความยาวและครูจะลากให้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวให้เราดูกันว่าจะเป็นเท่าไหร่นะ อุ้ย ไม่ค่อยสวยแป๊บนึง
ชีพเจล ต่อที่นอน
อยู่ก็ร้องเพลงแล้ว
แกเดียวมีช่องพี่น้องข้างข้างในค่ะ
หนักเลยทีนี้
คนได้ยิน
ไอ้ข้างไม่ได้ที่ จุดจุดน่ากินไปหมด
ละ
นิ้ว7 เซน
สองพี่น้องข้างข้างในค่ะ
โอเค ข้อนี้ให้เวลาทุกคน ลองนับดูสิว่าจะตอบพื้นที่เท่าไหร่ ข้อนี้ครูไม่ได้กำหนดตัวเลขนะครับแต่ว่ากำหนดว่าเป็นเมตรละกันนะ
8
เราเขียนรอเลยว่าตอบเป็นตารางเมตร นะ แต่ว่าเป็นเท่าไหร่
4ครับ16ค่ะ
ทำไมนับได้น้อยจัง
เดี๋ยวนะครูแป๊บนึง
81
มันมองเห็นเต็มอยู่ป่ะมันมองเห็นเต็มอยู่ป่ะ
ไป 80ครับ 88 88
84ครับ
เอามีหลากหลายคำตอบอ่ะ
เป็นพวก
88
82 83
ครูครับ 84ครับ
ครับ
4ค่ะ
มี84มี 82
85 84 ครับ
84 ค่ะ
ส่วนใหญ่ได้ 84นะครับ
48
8 9 10
48
91ค่ะ 4ค่ะ
ไม่เป็นไรให้เวลานับให้เวลานับ
8 9 20 21
88
84ครับ
มี 84มี88
25
84ค่ะ
91ค่ะ
89
84
มี 91โอเคเอ้ยมีหลายๆคำตอบเลย
ค่ะ
72
72
85ครับ
85
81 84ค่ะ
ส่วนใหญ่84นะครับ
ลืมแล้วเนี่ย
ค่ะ84ค่ะ
84ครับ
84ครับ
84เยอะมากเลยถูกเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน
88 ค่ะ
อ่ะมาพร้อมนะครับเดี๋ยวเรามานับด้วยกันก่อนเลยไล่ไปเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22
บรรทัดละ12ก็เอา
23
ก็คูณ
24
2สิ2 1 2 2 2 24 2 3 3 6 2 2
25 26 27 28 29
สมาธิเลย
30 31
หนูว่าไม่น่า
1
32
ถึง 8
2 2 24 2 3
33 34 35
2 4 8
36
9 56 2 7
37 38 39 40นับได้80กันเลยเหรอทำไมนับได้เยอะจัง
หนูว่ามันไม่น่าถึง80นะครู
43 44 45 46
84ครับ
47 48
84ค่ะ
2 3 4 5 6
ไม่แน่ไม่แน่ 49 50 51 52
5 4
53 54
5 2 4 5 6
53 54 55
5
57
56
84เป๊ะๆครับ
57 58
6 3
59
10
60
10
10
1 2 3 6 4
61 62 63
5
64 65
5
66 67
8
7 6 8
68
6
9
69 70
9 7
82ป้าครู
7 2
72 ทีนี้
7 3
3 7
ดูช่องที่เหลือก่อนปึ๊บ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 ใจเย็นใจเย็นตอนนี้เรา72แล้วนะครับแต่จะเห็นว่าช่องที่เหลือน่ะมันจริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่เท่าเพื่อนเห็นปะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นค่ะ
จริงๆ
ใช่มัน
ช่องที่เหลือเนี่ยมันเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของช่องของเพื่อนเองเพราะฉะนั้น 72แล้วนะต่อไปเราจะต้องเอา2อันนี้ มาประกอบกันก่อนเพื่อให้กลายเป็น1ช่องใหญ่ เป็น73
73
เห็นไหมเพราะว่ามันแค่ครึ่งเดียวช่องหนึ่งมันแค่ครึ่งเดียวมันไม่ได้ช่องเต็มๆนะครับ
5
เพราะฉะนั้น2อันนี้รวมกันเป็น74
6 5
ต่อนี้รวมกัน75
7 6
76
7
78
77
77แล้วก็
78
78
78เพราะว่าช่องข้างล่างจริงๆแล้วมันเป็นครึ่งเดียวนะครับมันไม่ได้เป็นเต็มๆช่องเราต้องเอา2ครึ่งมารวมกันเป็น1ก่อนเพราะฉะนั้นพื้นที่ของตัวอย่างที่2นี้คือ78ตารางเมตร โอเคไหม
ตาราง
ทีนี้เราก็จะเห็น การใช้ตาราง1หน่วยเนี่ยหรือว่าการนับช่องเนี่ยข้อเสียของมันก็คือถ้าช่องเริ่มเยอะเนี่ยจะใช้เวลานานถูกไหม เมื่อกี้เรานั่งนับกันนานมากเลยข้อนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูจะสอนวิธีที่2คือการใช้สูตรถ้าใช้สูตรมันจะเร็วกว่านะครับแต่ว่า ถ้าพื้นที่น้อยๆแบบตัวอย่างที่1เนี่ยเราสามารถนับได้ก็อาจจะง่ายกว่าก็ได้แล้วแต่คนชอบแล้วกันโอเคนะ มีใครมีคำถามไหม
ผม
สำหรับ
รอแล้วไม่เป็น
การนับพื้นที่แบบนี้แบบตาราง1หน่วย
มาเลยครับ
มา การบ้าน
กี่โมงถ้าโรงเรียน
เดี๋ยวเปิดก่อนใครมีแบบฝึกหัด
ตื่นต้องตื่นอยู่แล้วใช่ไหมผู้ปกครอง
เตรียมตัวเปิด
หนูค่ะ
ปลุกอยู่
เลย
เอง
อยู่หน้า134
เนี่ยตื่นเองเลย
แป๊บนึงนะครับครู
ไหนลองเปิดซิ
ครูจะตื่น7 โมง
เจอแล้วค่ะ
มาถึงตื่นไม่ทันมีอะไรไหม
เจอแล้ว
ไม่มี
การบ้านหน้า134นะครับ
ไม่ตื่นไม่ตื่นใต้ตี
ใคร ขยันสามารถทำหน้า135ได้แต่ว่าไม่บังคับโอเคไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะ
คุณทำไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าตื่นเอง
เจอแล้วค่ะ
โอเคหน้า134นะบังคับนะครับ แต่ว่า135แล้วแต่โอเคไหม
แต่ก็จะตื่นก่อนเวลาเดิมๆทุกวันเหมือนกันแต่ครูก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะไม่ตั้ง
เดี๋ยว ดูช่องดีๆนะบางมีช่องครึ่งหนึ่งแบบตัวอย่างที่2ด้วยนะ
ตื่น
เห็นเปล่าใครเปิดดูแล้วหน้า134
ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้เปิดเทอมตื่น7:30เนี่ยมาทันเรียนไหมเนี่ย
โอเคนะครับ
ครึ่งหนึ่งประมาณ2 ข้อ
สวัสดีครับ
แค่นี้นะกันบ้าน134นะครับไป แคปหน้าจอนี้ไว้เลยเอาไปทำกันบ้านได้แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ยากอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ
ใช่เลยครูไม่ยากเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่อง
สวัสดีค่ะ หนูหลับตาเขียนก็ได้
ใช้สูตรจัดไปป่ะ stop share แล้วก็หยุด